มีพลังแล้วแงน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 ได้แล้วเหรอ โอ้ พลังมาพร้อมเลยนะ ฮัลโหล พอใจ หายแล้วอ๋อเหรอ หายยัง แงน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 ได้แล้วแงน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 แล้วแงนแงนแงนแล้วฮัลโหล ฮะ แมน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 ได้แล้วใช่ไหม เก่งแล้วโอ้มีพลังแล้วเนี่ยมีพลังแล้ว ไม่ตัวร้อนแล้วเหรอ หายแล้วอืมขับรถได้แล้วอ่ะ ขับรถเก่งๆแล้วอ่ะหืม ขับรถได้แล้ว ขับรถได้แล้วบึนบึน บึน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  บึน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  ขับรถได้แล้วเหรอลูก อ่ะ อ่ะหายแล้ว หายแล้ว อันหยอนอันหอนได้แล้ว ฮะอันหอน